สวัสดีครับ ผมปรัชญา Three-en Moral ครับ รู้ไหมครับ รถกระเช้าที่เป็นที่นิยมที่สุดในตลาดรถกระเช้า และมีลูกค้าสอบถามมามากที่สุดมีรุ่นอะไรบ้าง วันนี้ผมพามาดูกันครับ รุ่นแรกนะครับก็จะเป็น Boom lift รุ่น แซด สี่ห้า ทับ สองห้า เจ นะครับ รุ่นนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าหรือแบตเตอรี่นะครับ ความสูงของกระเช้าอยู่ที่ สิบสี่ เมตรนะครับ ความสูงใช้งานอยู่ที่ สิบหก เมตร ก็เป็นรุ่นที่ลูกค้าสอบถามมาโดยตลอดนะครับ และก็เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของเราในส่วนของ Boom lift นะครับ อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นตัวรถกระเช้าขากรรไกรครับ รถกระเช้าขากรรไกรหรือตัว X lift นะครับรุ่น จี เอส สามสองสี่หก นะครับ Genie จี เอส สามสองสี่หก ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่ขายดีมากนะครับ เป็นเป็นรุ่นที่ลูกค้าสอบถามมาโดยตลอดเช่นกันนะครับ ความสูงของกระเช้าอยู่ที่ สิบ เมตร ความสูงใช้งานสามารถใช้งานได้ที่ สิบสอง เมตรครับ ขอบคุณครับ